สวัสดียามมื้อแลงค่ะพี่น้องทุกคู่สู่คนวันนี้ยายชมพูสุดสวยมาอีกแล้วนะคะ จะมารีวิวสาธิตการทาครีม ให้หน้าใสหน้าสวยเปล่งปลั่งเต่งตึงนะคะ มีแฟนคลับถามมา ว่าทำไมถึงหน้าเป็นฝ้าแบบนี้คะเกิดจากการคลอดลูกหรือว่าทานยา หรือว่าเป็นที่รอบเดือนมาไม่ปกติ การเป็นฝ้านะคะ ผู้ชายก็เป็นได้ไม่เกี่ยวกับรอบเดือนนะเออ ไม่เกี่ยวกับรอบเดือนหรือการทานยาหรือการคลอดลูกนะคะ ผู้ชายก็เป็นเห็นไหมผู้ชายกันเป็นกันทึดๆเลยนะคะ ถ้าอยากรู้คำตอบยายภูตอบให้ไม่ได้ เออ เพราะว่ายายชมพูเป็นมานานแล้วค่ะ เป็นโหเป็นฝ้าได้หลายปีแล้วจะบอกให้บอกไม่ถูกแล้วเป็นฝ้ามาเนี่ย มันไม่หายสักที ใช้อะไรมามันก็ไม่หายไงบางทีแพ้มันลอกก็มี อืม แต่ใช้ครีมตัวนี้ของยายชมพูถูกมากไหมมันถูกกับหน้าเราไง มันเข้ากับหน้าเรา มันทำให้หน้าเรานิ่ม อืม ถ้าคนไหนแบบว่าอยากรู้ เดี๋ยวก่อนขอป้ายนี้ก่อน ถ้าคนไหนอยากรู้ว่าทำไมถึงเป็นฝ้า มันเกิดจากเลือดลมหรือว่าเกิดจากการคลอดลูก เกิดจากเลือดลมหรือว่าเกิดจากการคลอดลูก หรือว่าเกิดจากการทานยา ต้องไปถามหมอนะคะยายภูบอกไม่ได้บอกไม่ถูก เพราะว่ายายภูก็ไม่ใช่หมอ <laughs> จริงๆนะ เพราะว่ายายชมพูน่ะไม่ได้ทานยา ไม่เคยทานยาอะไรเลย เคยทานแต่ยาปวดหัว ยาแก้แพ้ เวลายายภูคันเงี้ย ยาแก้คันยายภูเคยทานยาแก้คัน ยาแก้คันค่ะ ยาแก้คัน เออไหมเวลาคันตา คันแบบว่าเป็นเป็นบ้านเราเรียกหมุนหมานใช่ไหมคะ เป็นลมพิษนะคะ เป็นทั้งต่างประเทศเขาเรียกว่า allergic to flower ก็คือแบบว่าแพ้อากาศ แพ้พวกฝุ่นละออง แพ้พวกดอกไม้ เกสรดอกไม้ไงคะ มันเป็นช่วงใบไม้ผลิยายภูจะชอบแพ้ อืม ก็เลยอยากกินยาแก้คัน <laughs> นะคะ ต้องไปถามคุณหมอนะคะ ว่ามันเป็นฝ้ากันอ่ะ มันเกิดจากสาเหตุอะไรนะคะยายภูตอบไม่ได้จริงๆลูก ขอโทษขออภัยนะลูกนะ อืม มันแบบว่าผู้ชายก็เป็นได้นะ ผู้ชายเห็นไหมผู้ชายเป็นฝ้ากันทึดๆนะอืม แล้วอย่างยายเนี่ยยายไม่มีรอบเดือนมาเป็นกี่ปีแล้วตั้งแต่อายุสี่สิบหก อายุสี่สิบหกตอนนี้ยายสี่สิบเก้ายายไม่มีรอบเดือนเลยนะลูกนะ แล้วก็ยายไม่เคยทานยาอะไรเลย ไม่เคยทานยาคุมกำเนิด ไม่เคยทานยา อ่าเขาเรียกอะไร ยาขาวยาผิวยาอะไรเนี่ย ยายายภูไม่ทาน ยายภูทานแต่ยาทิฟฟี่หรือยาพาราอย่างเงี้ยค่ะ นะคะ เวลายายภูปวดหัว หรือว่าเวลายายภูคันเงี้ย <laughs> ต้องเน้นคำว่าคัน เวลายายภูคัน ยายภูก็กินยาแค่คัน แก้แพ้นะคะ มันจะได้หายคัน <laughs> นะคะ อันเรื่องฝ้านี่มันก็ไม่ทราบเหมือนกัน มันมีหลายสาเหตุ อืม มันมีหลายสาเหตุนะคะ ไม่ใช่เป็นแต่ผู้หญิงผู้ชายเขาก็เป็นกัน อืม ไหม แต่เราถ้าเราไม่อยากให้เป็นฝ้าเราก็รักษาเนี่ยเหมือนยายภูน่ะ สมัยก่อนยายภูออกแดดไม่ทาครีมกันแดดไง ไม่ทาครีมกันแดดไม่ค่อยรักษาหน้าเท่าไหร่ ทาแต่ครีมที่เขาบอกว่าเออดีรักษาฝ้ารักษาอะไรเนี่ย ทาแล้วเวลาเราไปออกแดดเราไม่ใช้ครีมกันแดดแดดมันก็ไหม้หน้าไหม้ หนังเราเห็นไหมอืม มันก็ทำให้เป็นฝ้าใช่ไหมอืม แต่ว่าจะให้ตอบถูกแบบว่าทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างร้อยเปอร์เซ็นต์ตรงเป๊ะๆเหมือนหมอมันก็ไม่ได้เพราะเราไม่ใช่หมอ เราไม่ได้เรียนมาไง ไม่ได้ทามือด้วยมือจะได้ขาวจกพก ทาหน้าปุ๊บก็ทามือด้วย มันเริ่มเปิดแล้วนะอืม เริ่มเปิดแล้ว วันนี้วันที่เจ็ดวันนี้วันที่เจ็ดนะคะ วันที่เจ็ดนะคะและเจ็ดวันนี้นะคะ นี่เป็นสีชมพูอองตองสีสวยมากเลย สีใสมากเลย ไม่แพ้ไม่เจ็บไม่แสบไม่ปวด ไม่เป็นผื่นไม่คัน อืม <laughs> เห็นไหมเห็นไหมดูเอา ดูเอานะคะให้ดูจะๆเลยรีวิวแบบว่าสุดยอดเลย เนี่ยไม่มีใครเลยนะในโลกนี้ที่จะมารีวิวขายครีมเหมือนยายชมพูแบบนี้เห็นไหมเนี่ย เนี่ย รีวิวแบบขายครีมแก้ฝ้าหน้าดำๆส่วนมากจะเป็นคนที่สวยๆที่แบบสวยๆที่มารีวิวยายชมพูนี่แหวกแนวยายภูทำอะไรแหวกแนวเออมาคือแบบยายภูเป็นคนจริงใจยายภูเป็นคนแบบว่าไม่กระลอกกระแลคือคำไหนก็คำนั้นยายภูเป็นคนแบบว่าไม่หัววอกอืมยายภูไปใจหัววอกยายภูแบบจริงใจคำไหนคำนั้นเออ เห็นไหม ยายภูเป็นคนจริงใจนะคะไม่กระลอกกระแลกยายภูเห็นไหมหน้าออกเป็นสีชมพู สวยมากเลยเนี่ยเห็นไหมตรงเป็นฝ้ามันก็จะหายไป อืม อืม ออกเป็นสีชมพู ถ้าใช้ได้ประมาณเดือนสองเดือนนี่มันคงจะออกหมดเนาะอันนี้ใช้ได้เจ็ดวันเจ็ดวันนี้นะจำไว้เจ็ดวันนี้นะคะ